Passive Way Story เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมพ็อกอานนท์และนี่คือ Passive Way Story รายการที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย ผ่านการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนสนุกๆที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน สำหรับ Passive Way Story ซีซั่น1มีธีมหลักคือเรื่องราวของนักลงทุนระดับโลก ที่จะทำให้คุณได้ทั้งความสนุกและความรู้ด้านการลงทุน และตัวอย่างนักลงทุนระดับโลกที่จะถูกหยิบยกมาเล่าในซีรีส์นี้ประกอบไปด้วย Warren Buffett Joel Greenblatt Peter Lynch และอีกหลายคนที่จะทำให้คุณตื่นเต้นและได้สาระไปกับการฟังเรื่องราวของพวกเขาอย่างแน่นอน และสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเรา Passive Way มีเป้าหมายในการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนแบบง่ายๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนครับ โดยแบรนด์ของ Passive Way มีสโลแกนว่าลงทุนอย่างสบายใจกับกำไรที่ยั่งยืน ซึ่งเรามีเว็บไซต์ที่รวบรวมบทความ ความรู้และเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการลงทุนให้กับคุณด้วยเช่นกันครับ และรายการ Passive Way Story ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอกย้ำเป้าหมายของเรา ที่ต้องการทำให้ทุกจุดเริ่มต้นการลงทุนของทุกคนเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย มาร่วมฟังและเรียนรู้กับเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจ ที่คุณอาจไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อน ผ่าน Passive Way Story ที่นี่ที่เดียวครับ Passive Way Story เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast Google Podcast และ SoundCloud ของ Passive Way จิตตะและ Jitta Wealth นะครับ